อื้อหือนักธุรกิจ นักธุรกิจครับ นั่งกินไปเล่นเล่นโทรศัพท์ไปด้วยเป็นไง กินอร่อยเลย อื้อหือ น่าจะกรอบ มากๆ อื้อหือ อื้อหือกรอบจัด เหลือจะเชื่อ ว่างไม่ได้ ว่างอีกแล้วครับ ว่างเสร็จปั๊บก็กินเลย รอบนี้เป็นขาไก่นะครับ อือหือ น่าจะอร่อยละ กำลังกินกำลังนอน อือหือ กรอบอร่อยจัง <laughs> กรอบมาก อือหือมีความสุข อื้อหือสาหร่ายอีกแล้วครับ น่าจะชอบ สงสัยจะชอบกินสาหร่าย อือหืออร่อย อืมไม่หยุดยังไม่หยุด ยังไม่หยุดครับ อือหือ อ่าอร่อยมาก โอ้โหกรอบกรอบมาก ว่างไม่ได้ครับ ว่างก็กิน แม่ กำลังกินกำลังนอน